ชาวลัคนาราศีพฤษภ ดวงชะตาของท่าน นะครับในวันที่หกกุมภาพันธ์จะมีปรากฏการณ์จุดจันทร์เพ็ญหรือวันปูรณมี ในเวลาตีหนึ่งยี่สิบเก้านาทีนะครับดาวจันทร์จะเป็นเกษตราธิบดีนะในช่วงนี้ใกล้ๆเนี้ยนะครับแล้วก็ อยู่ในเรือนสหัชชะนะครับคุณจะมีโชคดีเกี่ยวกับการติดต่อการสื่อสารสังคมเพื่อนฝูงญาติสนิทเพื่อนร่วมงานโชคดีหมายถึงว่ามีสิ่งดีๆเกี่ยวเกี่ยวกับพวกนี้ อาจจะเป็น ได้เรื่องได้ข่าวข่าวที่ดีจากเพื่อนจากญาติได้การรับสนับสนุนช่วยดีจาก อยากจะได้รับการสนับสนุนเกื้อกูลผลักดันจากเพื่อนฝูงญาติสนิทเพื่อนร่วมงาน นะครับก็ได้นะครับหรือเกิดมิตรภาพบางอย่างกับคนใกล้ตัวหรือบุคคลที่สนิทสนมชิดเชื้อนะครับนะมันอาจจะแปลอีกอย่างหนึ่งว่านะครับ ดาวเนี่ยมันยังมีดาวพุธเล็งไปคุณจะมีโชคดีเรื่องเงินเงินเงินทองทองคุณจะมีโอกาสที่ดีขึ้น ท่านใดรอเงินจากต่างประเทศรอเงินจากสถาบันทางการเงินจะมีมุมที่ดีรวมไปถึงว่าคุณมีโอกาสได้ใช้เงินไปกับสิ่งที่น่ายินดีเช่นใช้ได้เงินไปกับการพัฒนาตนพัฒนาองค์ความรู้นะครับหรือได้ใช้เงินไปกับการต่างประเทศหรือได้ใช้เงินไปกับสิ่งดีงามเช่นได้ไปทำบุญนะครับบางท่านจะมีโชคดีนะครับ เกี่ยวกับ ที่อยู่ที่อาศัยยวดยานพาหนะด้วยเพราะดาวอาทิตย์ก็มาเล็ง กันกับดาวพระจันทร์นะครับดาวอาทิตย์ไปอยู่จุดสุภะด้วยนะครับนะหรือว่ามันจะแปลอย่างหนึ่งว่า ในช่วงนี้เนี่ยดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับก็จะย้ายด้วยช่วงนี้คุณอาจจะแต่งกับงานวิถีชีวิตผูกติดไปกับงานหรือคุณอยากจะบุกเบิกอะไรบางอย่างที่ไม่ถนัดไอ้ดาวศุกร์เนี่ยมันมันย้ายเนี่ย <coughs> ช่วงเปิดเพนเนี่ยดาวศุกร์เนี่ย อ่ามันจะย้ายเข้าสู่จุดลาภะตั้งแต่วันที่สิบแปดนะ ดาวพระศุกร์เนี่ยย้ายเข้าจุดจุดลาภะวันที่ที่สิบแปดโดยประมาณนะครับเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนลาภะฉะนั้นแล้วเนี่ยผลประโยชน์เข้า เงินเข้างานเข้านะครับฉะนั้นแล้วอย่าหยุดนะอย่าหยุดอย่าหยุดติดต่อสื่อสารเพราะมันเกิดเพนในจุดสัจชะภายในหนึ่งเดือนเนี่ยอย่าหยุดติดต่อสื่อสารสมมติว่าคุณทำธุรกิจเนี่ย ให้ไปพูดกับเพื่อนพูดกับญาติพูดกับคนสนิทสนมชิดเชื้อนะครับเขามันจะมีเรื่องน่ายินดีอ่ะเข้ามาจากพวกนี้นะครับเช่นเขาจะแนะนำงานให้คุณหรือเขาจะช่วยเหลือคุณนะเหมาะเหมาะขอความช่วยเหลือจากคนสนิทสนมชิดเชื้อนะครับจะได้รับการเกื้อกูลผลักดันช่วยเหลือมากเป็นพิเศษนะครับในช่วงจังหวะนี้นะ นะครับแต่ชาวพฤษภเนี่ย พฤหัสก็ไปร่วมกับศุกร์พฤหัสเป็นดาวแห่งการเรียนรู้ครูผู้ใหญ่ครูอาจารย์ ไปร่วมกับพระศุกร์หลังวันที่สิบแปดด้วยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย ในช่วงระหว่างนี้เนี่ยท่านใดรอการดำเนินการเกี่ยวกับต่างประเทศกับมรดกนะครับจะมีโอกาสที่ดีด้วยนะครับ นะท่านใดติดต่อไกลถิ่นไกลบ้านหรือจำกิจกรรมใดๆเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ยวดยานพาหนะมีความสำเร็จนะครับ ตัวคุณเนี่ยจะก่อเกิดลาภผลก็คิดช่องทางคิดลาภผลคุณจะได้ผลประโยชน์อ่ะสิบแปดไปเนี่ยพอเกิดเพนตรงนี้แล้วเนี่ย มันเป็นมันเป็น guideline เลยนะ นะครับฉะนั้นแล้วไปสร้างตัวเองให้มันเกิดผลประโยชน์อ่ะให้ได้นะครับก็ไปคุยกับคนที่ไม่เคยคุยก็ได้หรือไปสร้างความสัมพันธ์กับใครก็ได้ให้มันแนบแน่นแน่นแฟ้นนะมันจะเกิดเรื่องน่ายินดีเข้ามานะครับจากคนใกล้ตัวแน่นอนนะครับกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย นะครับ มันอาจจะแปลว่าคุณจะมีแนวคิดจะบุกเบิกอะไรบางอย่างที่ยังไม่ถนัดมากนักนะครับก็ได้นะครับแต่ว่าจะมีคนมาหมั่นไส้คุณบ้างนะในช่วงนี้ นะครับดาวพระอังคารยังทับดวงคุณด้วยก็ให้ระวังเตะนู่นชนนี่ของแหลมทิ่มตำบางทีบางท่านจะได้ศึกษาศาสตร์แปลกใหม่ หรือจะมีเรื่องลับๆเกิดขึ้นมีเรื่องปกปิดซ่อนเร้นมีคนมีความลับกับคุณนะครับมันแปลว่าคุณกับคู่จะมีเรื่องราวให้ปรึกษาทางการงานร่วมหรือบางท่านจะมีกิจกรรมเป็นทีมเป็นหมู่คณะหรือคุณกับคู่จะมีแนวทางอุดมการณ์บางอย่างร่วมก็เกิดขึ้นได้หรือคุณจะหัวร้อนเป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับยังต้องระวังแต่ช่วงนี้คุณจะเนื้อหอมมากนะ กับเพื่อนฝูงมิตรสหายญาติมิตรเพื่อนร่วมงานคนใกล้ตัวสังคมแวดล้อมใกล้ชิดนะมีเรื่องยินดีตรงนี้เข้ามาบางทีจะมีเพื่อนมีคนใกล้ตัวใกล้ชิดมามอบของขวัญหรือ นำลาภผลนำผลประโยชน์หรือมาช่วยเหลือเกื้อกูลผลักดันดวงชะตานะครับนะแน่นอนฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้เป็นแผนที่ดาวแต่เงินคุณจะดีขึ้นนะนะครับแน่นอนฉะนั้นคุณพยายามไปพัฒนาตนเอง ไปสร้างตัวเองให้มีโชคลาภไม่ใช่นั่งอยู่อย่างเดียวนะครับก็เช่นไปช่วยเหลือใครคุณอาจจะได้สิ่งดีๆกับเขากลับมาก็ได้นะครับได้ความรู้สึกดีได้เรื่องน่าเรื่องน่ายินดีเข้ามาก็ได้นะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงดวงชะตา อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตอยากหักเหวิถีดวงชะตานะครับผมมีอยู่สามศาสตร์โบราณนะครับนะที่จะมาแนะนำคุณนะครับสามศาสตร์นี้เนี่ยผมใช้เปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับจากกระจอกกระจอกจนมีเงินหลายล้านนะนะครับแล้วก็ให้คนใกล้ตัวต่างๆนะครับที่ทำตามก็จะมั่งมีขึ้นนะครับนะสามศาสตร์เนี่ยนะครับผมต้องบอกว่าศาสตร์แรกนี่คือจิตศาสตร์ จิตศาสตร์เนี่ยเป็นศาสตร์ว่าด้วยการนำพลังงานจิต ของเราเนี่ยออกมาใช้นะครับศาสตร์นี้เนี่ย ผมค้นพบมันนะครับเมื่อหลายปีก่อนซึ่งชีวิตผมแย่มาก นะครับตอนผมไปทำกรรมฐานนะครับแล้วผมเห็นวงจรการเกิดจิต มนุษย์เนี่ยสามารถเบี่ยงเบน วิถีกรรมได้ นะครับอำนาจจิตแต่ละคนมันจะแตกต่างกันนะคนบางคนคนรวยคนจนนะครับคนรวยก็จะมีพลังงานสูงทำให้เกิดมาเขามั่งมีหรือคน ที่ไม่รวยก็จะไม่ไม่มีอ่ะ นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราไม่รู้ความลับนี้ในการเปลี่ยนแปลงวงจรการเกิดจิตนะครับเราจะไม่สามารถแก้ไขดวงชะตาหรือมั่งมีได้เราก็จะเป็นตามตำแหน่งดวงดาว เช่นคุณเกิดวันเดือนปีเกิดนี้เนี่ยนะครับจักรวาล ซึ่งเป็นระบบของดวงดาวเนี่ยมันบอกคุณอะแล้วว่าคุณจะต้องจนนะคุณจะต้องกลางๆนะคุณจะต้องรวยนะคือจะเป็นตามระบบเดิมซึ่งซึ่งระบบนี้เป็นระบบธรรมชาตินะนะครับ ที่จะเกิดขึ้นก็คือกรรมคุณอะนะครับแต่ถ้าคุณรู้วิธีการเปลี่ยนจิตวิธีการสั่งจิตนะครับที่ผมเนี่ยจะมอบให้เนี่ยนะครับเป็นความลับก็ว่าได้นะครับที่ผม ไปค้นพบกองกรรมฐานแล้วก็ไปศึกษาต่อเติมนะครับจนสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับเปลี่ยนวงจรการเกิดจิตก็คือเกิดกรรมคุณนั่นแหละนะครับในแต่ละวันคือจิตมันไวมากถ้าคุณรู้วิธีการดึงอำนาจจิตมาใช้ เพราะจิตมันเป็นระบบเดียวกับจักรวาลเป็นระบบเดียวกับจักรวาลซึ่งมันใหญ่มาก อย่าใช้สมองนะครับระบบจิตเนี่ยใหญ่กว่าสมองนะครับบางคนเนี่ยคิดหาไอเดียหาธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็จะเครียดนะนะแต่ถ้าคุณใช้ระบบจิตเนี่ยถ้าคุณอยากได้สิ่งใดที่คุณต้องการปรารถนาเนี่ยจิตจะมอบให้ นะครับคุณจะได้วิธีการจากจิตอ่ะเอาง่ายๆนะครับนะศาสตร์นี้เนี่ยนะครับผมทำเป็นคอร์สออนไลน์ให้ ซึ่ง ผมส่งไปให้ด็อกเตอร์คนหนึ่งนะครับเป็นศาสตราจารย์เป็นคนที่คุ้นเคยกันเนี่ย เขาเอาไปทำเนี่ยสามเดือนเนี่ยชีวิตเขาก็เปลี่ยนแปลง นะครับอันนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าตอนแรกว่าจะไม่ทำนะพอด็อกเตอร์คนนี้บอกว่าไอ้สิ่งที่เขารู้เนี่ยมันมันมีคุณค่ามากกว่าความรู้นะครับอันนี้มันเป็นวิธีการเลยนะนะครับของกษัตริย์ยุคกรีกนะครับแม้กระทั่งผู้นำศาสนาแม้กระทั่งเป็น ฤาษีแต่ก่อนเป็นการดึงอำนาจจิตมาใช้นะครับแต่เป็นวิธีการเลยผมจะไม่พูดถึงทฤษฎีบอกวิธีการเลยนะครับที่ผมใช้เปลี่ยนแปลงจากคนกระจอกกระจอกเนี่ยกลายเป็น จนมีเงินอ่ะจนมีเงินหลายล้านอ่ะนะครับนะก็คือว่าจากไม่มีต้นทุนเลยนะนะครับคุณจะสามารถคือคอร์สนี้เนี่ยจะเปลี่ยนจิตอ่ะ เบี่ยงเบนกรรมคุณได้ นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะคอร์สนี้มีชื่อว่าคอร์สสั่งจิตเป็นเห็นหลายล้านนะครับเป็นข้อมูลลับ เฉพาะท่านที่เอาจริงเท่านั้น นะครับที่เห็นคุณค่าของคอร์สนี้นะนะครับเอาจริงเท่านั้นนะครับแล้วเข้าไปเรียนนะครับนะก็จะมีค่าเรียนลองสอบถามแอดมินดูนะครับอันนี้ก็คือคอร์สความลับสั่งจิตเป็นเห็นหลายล้านนะครับเป็นวิธีการเบี่ยงเบนจิตให้เรามั่งมีขึ้น นะครับถ้าคุณเปลี่ยนจิตได้คุณจะดึงพลังงานดีๆนะครับหลั่งไหลเข้ามานะครับนะอันนี้ก็คือเป็นการเป็นเชิงธรรมะเป็นเชิงจิตวิญญาณเป็นเชิงธรรมชาติเป็นธรรมชาตินะเป็นธรรมชาตินะครับเชิงนามธรรมที่มันเกิดกับคุณอยู่แล้วถ้าคุณรู้วิธีการเบี่ยงเบนอำนาจจิตเนี่ยจะเกิดสิ่งที่ดีแน่นอนนะครับดีกว่าปล่อยให้มันเป็นตามโฟธรรมชาตินะครับนะต่อมาเนี่ยนะครับก็ถ้าสนใจก็ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างนะครับหรือใต้ช่อง YouTube นะครับเนี่ยก็จะมีนะครับแล้วก็ ท่านใดที่อยากจะเบี่ยงเบนดวงชะตาเนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่ามีสามศาสตร์คือจิตศาสตร์แต่ผมแนะนำจิตศาสตร์มากกว่านะนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่ว่ามีอีกสองศาสตร์เป็นศาสตร์ว่าด้วยความเชื่อก็คือการใช้พุทธศาสตร์กับโหราศาสตร์ก็คือเอายันเนี่ย เอาดวงเราเนี่ยมาเขียนยัน ยันตรงนี้เป็นยันที่เป็นตัวย่อของพระธรรมวินัยชั้นสูงนะครับนะในพระพุทธศาสนานะครับซึ่งเป็นพระเกจิโบราณเขาก็มีการเขียนดวงอุ้มดวงให้กับตัวเองนะครับโดยการหาตำแหน่งดวงดาวที่ดีในท้องฟ้าเพื่อรับเอาพลังงานนะครับทำให้วัตถุที่เราสร้างเนี่ยก็คือยันเนี่ยที่เขียนออกมาจากดวงชะตาคุณเนี่ยมีพลังงานในตัวทำให้เกิดความขลังเกิดพุทธคุณ การบูชาต้องบูชาไปเรื่อยๆใจสบายๆจะเกิดคุณแต่ถ้าถามบ่อยๆจะไม่เกิดคุณจะเป็นการปิดกั้นจิตฉะนั้นเป็นแล้วแต่นะระยะเวลาก็แล้วแต่คนนะครับยันนี้ประสบการณ์เพียบนะยันนวคุณมหายันโบราณ เป็นยันที่มีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะนะนะครับนะก็บางคนก็ บางคนก็ติดบ้านหลังโตภายในไม่กี่เดือนนะครับบางคนก็โปรเจกต์เข้ายี่สิบห้าล้านแบบนี้บางคนก็ถูกหวยห้าสิบแปดใบ แต่เป็นยันที่เกิดจากนิมิตผมก็ว่าได้นะนะครับเมื่อหลายปีก่อนก็คือมีคนเห็นแสงยันกลางหลังผมผมก็เลยไปศึกษาแล้วก็มาเขียนให้ตัวเองแล้วมีสิ่งดีๆต่างๆเข้ามานะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะนะครับต้องบอกสองศาสตร์เนี่ยที่เอามาใช้เนี่ยอันนี้ท่านนี้ผู้หญิงท่านนี้นะเพิ่งไลน์มาบอกวันก่อน อันนี้เขาอยู่ต่างประเทศพี่แอดมินครับฝากเรียนอาจารย์ด้วยชีวิตพี่ตอนนี้ดีจนอัดน่าอัศจรรย์บูชายันนวคุณมาได้สามเดือนเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมกรานี้กำลังเครียดอยู่ๆแม่บุญธรรมโทรเรียกไปรับเงินจากการขายที่ดินแบ่งให้พี่สี่ล้านโอนให้สามล้านให้เป็นเงินสดมาหนึ่งล้านตอนนี้พี่นำเงินไปใช้หนี้บางส่วนหมดแล้วเงินเหลือใช้พี่ทนลำบากมาเกือบสามปีนะ ตั้งแต่บูชายันนวคุณได้รับเงินเสน่หาจากแม่บุญธรรมมาสองครั้งสี่ล้านถูกหวยสามงวด ขอบคุณพระขอบคุณอาจารย์ชัยเสริฐที่ชี้ทางสว่างให้ปาฏิหาริย์มากๆยืนยันว่ายันนวคุณให้คุณจริงๆอันนี้เขาส่งเลขบัญชีเข้ามาเอ้ยหน้าหน้าสมุดหน้าแบงค์เข้ามาให้ดูอันนี้ก็ขอเก็บไว้นะ นะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะนะอันนี้นะครับเป็นสองศาสตร์หลังเนี่ยนะครับเป็นการน้อมนำหน้าพุทธคุณและตำแหน่งดวงดาวที่ดีเพื่อมาเอื้ออำนวยดวงชะตา นะครับเพื่อปกปักรักษาดวงชะตาเป็นเป็นพุทธศาสตร์กับโหราศาสตร์อย่างหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็สร้างนะนะครับวัดวัดท่าสูงนะครับก็เป็นพุทธศาสตร์เพื่อเพื่อเบี่ยงเบนนะครับ อย่างศาสตร์แรกในจิตศาสตร์เนี่ยหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็สอนนะนะครับเขาเรียกว่ามโนมยิทธิเป็นฤทธิ์ทางใจ ที่สามารถที่เอาอำนาจจิตเนี่ย กำหนดรู้เห็นเทวดาติดต่อเทวดาอะไรต่างๆได้นะครับนะก็อันนี้ก็คือมันมีจริงในเรื่องของอำนาจจิตฉะนั้นเราจิตศาสตร์เนี่ยเราจะไม่ไปถึงขนาดนั้นหรอกคือเราแค่ดึงอำนาจจิตออกมาใช้นะครับให้เกิดสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราปรารถนาหรือทำให้ชีวิตเราเบี่ยงเบนจากจิตเก่าจากกรรมเก่าของเรานะครับเราจะเกิดสิ่งที่ดีนะอันนี้คือคอร์สจิตศาสตร์สำหรับท่านใดสนใจก็สมัครเรียนแอดมินจะส่งลิงก์ส่วนตัวเข้าไปใน Gmail คุณ คุณก็คลิกเข้าไปในลิงก์ YouTube เรียนได้เลยนะครับ